เลขวิ่งเข้า
แม่น
อ๋อ ก็คิดว่ามันจะเข้าอีกคือเก่า เลขซ่องบ่ค่ะ
เอาพ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่มาตามแนวทางเลข
ซอง
หยังพ่อแต้มเลขซ่อง60,000บ่
ซองเงินล้าน
อ๋อซองเงินล้านมา
โอ้ซ่องเงินล้าน
แม่น
ใหม่นี่แกะกล่องบ่
บ่ไม่แล้ว
แจกกล่อง
ลงไปงวดหนึงแล้ว
ลงไปแล้ว
โอ้
ลงไปแล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้งวดที่สอง
อันนี้งวดที่สอง
วันที่สอง FC มันขอมา
โอ้
FC ขอมาหลาย
FC ขอมาหลาย
ค่ะ อ๋อ
ครับ เลยครับ
ขอเลขซองเงินล้าน
เอาตามคำเรียกร้อง FC แล้วล่ะ
โอ้ขอเลขซ่องเงินล้านแสดงว่างวดมื้อนี้เงินเข้าตัวนี้
เขา
ค่ะ
เขาเรียกวิ่งอยู่
เขาเลขวิ่ง
วิ่ง
เว้ย
จับคู่ว่าเขาดอก
นี่ของเฮาบ่นี่
โอ้ขอตาเลขวิ่งคนมักตาเลขวิ่ง
เนาะแม่นอยู่ก็จะจับคู่เอาผู้ใดก็มีเบิดเนาะ
จับคู่นี่แล้วถ้าคู่มักจับเอาเองแต่ว่าเขาวิ่งเนี่ยก้อนน่ะนะเขาขอเลข
โอ้ยแม่นอยู่
มันเขาเลขวิ่งด้วย
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่นโอ้ย พอแต้มอวยมาทางปีนี้ยะอวยขางใส่คือปิ่งป่าหลาย
เว้ยนี่นะไปนี่บ่
เออจังสัน
<laughs>
ให้เขียนก่อนแหน่เขาเจ้าว่า
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหลายดอกเสียงบ่ค่อยมีบ่อยากซื้อโฆษณาคักโพด เบิ่งเอาโลดนะคะ
มันถึงแห้งแล้วก็ คอนต้องปิดไปก็ได้แต่ว่าบน ต้องฝ่าสายผ้าด้วยนี่ก็ออกยากปิดไปก่อนขอให้คลิปก่อน
โอ้โห
ปิดก่อน เขาเสียงเขา
หวยซองเงินล้าน
แค่ตัวเฮียนงานมันมาอยู่ข้างนอกเนาะ
อืม
กำลังเปิดเพลงแบบว่าแขกเขาพร้อมนี่มันว่างไปส่งสการ
เพราะว่าสัญลักษณ์เพิ่น
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
อยู่ไกลบ่เขาดอก
เอ้า เออเขาเรียกเฮาอยู่นี่หว่า
มันเขาบ่
มักอยู่ เข้า หนูก็ได้มาหาตัวหนึ่งบ่แต่ว่าทันได้ลงคลิปอยู่ ใกล้ๆมื้อพุ่นล่ะ เลขเรือที่เอาเงินยอดบริจาคนั่น ต้องขอบคุณ FC เนาะ 73,000เดท เอนำมาสอง ได้เครื่องอัน
งวดนี้บ่จุดธูปบ่คะแม่เดือน
บ่ค่ะบ่รู้คือกันต้องถามอาจารย์สายฟ้าเพิ่นก่อน พากันป่วย
มันเป็นครูบาอาจารย์คำนวณหวยเบิดละ
อืม
มื้อนั้นสองผัวเมียมาก็ไม่เฮียนเอาสูตรล่าง สูตรบน
อืม
เอาไปโลดแล้วบ่แพง 8กับ5น่าจะมา1ตัว
ค่ะ
ครับผม
มาถือของเฮานี่แม่เนาะ โอ้มี 18เฮา
ถ้าหามามีหาหยัง มี15
ค่ะ จับแล้วจับไว้
35
อืม แม่เดือนบอกอยู่มื้อนั้น
อืม
อันสิซื้อ35เด้ออันว่ามัก3เพิ่นว่า
แม่นอยู่คันมักสามเพราะว่าได้หามามื้อนั้นไปหนองคายได้ ฝันได้หาเนาะ
85
ซื้อไว้อยู่
อันนี้ถ้า8 มา
แต่ว่าเราซื้อลอตเตอรี่มัน เนาะซื้อลอตเตอรี่
เอาอัน 5กับ8มามันกันได้บ่พ่อแต้ม
ได้
มาได้เห็นบ่
แม่นครับ จะมี18
18นี่เข้าอยู่
38
โอ้38นี่เลขดังแน่
โอ้ยเลขดัง
อาถรรพ์เลขอาถรรพ์เนาะลงมาเลขอาถรรพ์
เลขอาถรรพ์บ่ได้แล้วหาซื้อบ่ได้แล้ว
ค่ะ ตัวนี้
58 พอเรียก58 85เรียกกลับกันอยู่นี่
อ๋อแสดงว่าทั้งเบิดก็มีอยู่ ห้าคู่
มีเท่านี้
หกคู่
ซ้ำหาคูณแล้ว
เพื่อ
มันหา
มันเรียก
ซ้ำ
คู่
กลับกัน
มาหาคู่
เพราะว่าเพิ่นกลับไว้ให้นำค่ะ
แม่นครับ
มักนำ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนั่นนี่เด้อ
ค่ะ มีซอง เงินล้านนะ
ครับ FC
FC ก็ให้ตามหลายติ
แม่นครับ
คือมันเข้าดีแม่นบ่คะสำหรับ
มันเข้า อยู่แม่นบ่เขาเรียกจับคู่มันเขาเรียกวิ่งนะ
อ๋อ ค่ะมาแน่นอนมี
งวดนี้คือกันงวดนี้นี่
ให้เห็นแน่นอน
5กับ8นี่หนึ่งตัวต้องมีในนี่
มีแน่นอน
แม่นครับ
มาให้เห็นแน่นอน โอ้มักอยู่ซะ
มีแค่นี้ครับเลขบนแต่ว่าก็เลขหลายตัวอยู่ดอก
บ่หลายตัวดอกมันเป็นเลขกลับเนาะค่ะ
เป็น มันเป็นเลข สองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
เราก็ต้องจับทั้งสองตัว
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเบิ่งแต่ละตัวก็ถือว่าบ่หลายเนาะสามหางแม่นบ่
โอ้ยเลขบ่หลายดอก
แม่นค่ะ
แม่นค่ะแม่น
ซ้ำนั้น
แม่น
แต่11คู่ก็จัดมาแล้ว
โอ้ยแต่หวยล็อก12ตัวก็จัดมาแล้วล่ะ
อันนี้หกคู่หนึงบ่หลายอะ
เลขหลายคู่ถ้ามันบ่พลาดมันก็ น่าเล่นอยู่
แม่นอยู่
FC คอมเมนต์มาอยู่
แม่นอยู่
15 18 35 38
ครับ
เอาหกคู่นี่ส่วนตัวพอแต้มมักตัวใดที่สุดนี่
มักคิดหา
เอาสุดๆไหม
มักข้างนี้
อ๋อมักไฟนี่
แม่น
มักติดห้า
เอาสิเน้นให้เลยมา <coughs> มักนี่มักอีหลีหา
<laughs>
เนาะ
นี่
เออห้ามัก
ค่ะ
มาแน่นอนล่ะบนหานี่
เนาะ
แต่ว่าหาหยังถ้า FC บ่มักในที่บ่จำจับคู่ไว้ให้ก็เอาหามันเอามาใส่ได้เลย
ค่ะ
นะครับหานี่คิดว่า
มันจะเป็นไปได้บ่ที่มันจะออก50ตัวเก่างวดนี้ตามพ่อแต้มคำนวณสูตรเด็ดๆดีๆมาแต่ละสูตร
05บ่05บ่ได้
พอได้เลยแม่นบ่ค่ะ
50 ก็บ่ได้
บ่มานำกัน
อ๋อ บัดห่าเขาเจ้าเป็นห่วงเขาเจ้าพ้องนะ
ครับบ่จะไปซื้อได้05นี่บ่มานำกันแท้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าบางคนก็ มัก05ตัวเก่าเข้าไปหลายหม้องก็ว่าแม่ก็มา
เขาจะบอกถึง 38กันนี่ ก็ตามของพ่อแต้มนี่บ่มานำกันอีกความนี่3กับ8นี่
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่กล้าตัดออกมันเป็นซ่องของมั่งสี่เนาะ
ค่ะมันเป็นมาตามหวยซอง
อันนี้
แม่นมาตามห้อยซ่องเขาเจ้า
เพิ่นเนาะ
อันนี้เพิ่นให้มาเนาะ
เพิ่นให้มาเป็นจังซี่
ก็บ่ต้องตัดละมันบ่หลายคู่
บ่ต้องตัด
ค่ะ
ก็ไปเบิ่งเป็นแนวทางกันเนาะ
แต่ว่าก็
FC เนาะ ครับ
บุญต้องมีติดแน่นอนเนาะ
แม่นครับ5กับ8นี่บ่เผลอๆสิมานำกันก็บ่จัก
มักอยู่ 15แต่ว่าทันได้ซื้อ
โอ้ห้ากับแปด
แต่ว่าใกล้ๆมื้อนี่ล่ะเอาทับไว้ เอา เป็นในเพชรพารวย
เลขหยัง เลขซองอย่างเลขซองเงินล้าน
เงินล้าน ใส่ฮอดอันนั้นเพิ่นนี่สัญลักษณ์ล้านไม่โทเพิ่น
โอ้ <laughs>
บ้านนกยูง
<laughs>
มีห้ากับแปดเน้นพอแต้มเน้นให้ที่ห้า
แม่นแม่นหาอันนี้ว่าส่วนตัวได้ส่วนตัว
เน้นห้า ส่วนตัว
<laughs> ส่วนตัว
ค่ะ
FC มักแปดก็จัดได้หามาใส่ได้
อืม
ได้ตัวดีตัวเด่นมาจากไสก็ได้
แต่ว่าหานี่มักอีหลีมาแน่นอนหานี่สิหาหยัง
เอาคันมาล่างนี่พอแต้ม
หึ
คันมาล่างนี่ผิดบ่
ไม่ ญาติว่าผิดเถาะ
อันนี้เขาจะว่าบนอย่างเดียวเนาะ
หากับหา
เออแม่นอยู่ว่าบนอย่างเดียวคันมาล่างเนี่ย
บนอย่างเดียว
ก็ได้เบิดก็ได้
บ่ทัน
อืม
เบิดแต่ว่าแล้วแต่เฮาว่าแต่ว่านี่หวยว่าตามหวยซองเพิ่น
อืม เอออันนี้ตาม
เพิ่นให้มาแบบบนแต่ว่าเฮาจะซื้อบนซื้อล่างก็ได้แม่นบ่พ่อแต้ม
อืม
แม่น
ค่ะ
มันก็ว่าบนอย่างเดียว
เพิ่นก็ว่าบนเนาะเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นแต่ว่าก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่
ครับผม อืม แม่นครับ
ส่งหวยซองเด็ดๆมาให้ ให้ไม่มีเป็นแนวทางโชคลาภนำกัน
อืม แต่ว่างวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อเลขจับคู่เพิ่นน่ะแต่ว่าเลขวิ่งมันเข้า
อืม
โอ
ครั้บ
อืม
ค่ะแต่ว่าระวังไว้ว่าเลขวิ่งนั่นเขา
อืม
เอาล่ะให้แหน่
อืมล่างเลยเอาพี่น้องเฮาก็เบิ่งได้องวด
ค่ะ
วันที่16ตุลา2565เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หวยซองเงินล้านนะพี่น้องเนาะ
วันนี้เนี่ย
ค่ะ
บน วิ่ง5กับ8เนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนจับคู่ก็15 35 85 18 38 58ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ
อ๋อลาภพร้อมเพชรพารวยแหละเดือนสกาวเสียงบ่มีเนาะ
บ่ได้เอาขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาในเรื่องเฮงนะครับเด้อ
ค่ะ ขอบคุณหวย
คลิปนี้พ่อ
วันที่ 16
ซองเงิน
แต้มก็
ตุลานี่
ล้านเนาะ
ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ
นะ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆเฮงกันทุกคน
ค่ะ
ครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆพ่อแต้มขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับผมครับ
คร
ผม
ครับครับ
พ่อแต้มขอบคุณ
ับ
ผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ